จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมก็มีเรื่องมาบอกพี่น้องฟังครับก็จากที่พี่น้องหลายๆคนก็อาจจะได้เห็นโพสต์ทาง Facebook ไปแล้วครับผมว่าบอสโจนะครับตอนนี้นี่บ่สบายอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม
ยังบ่มีเลยครับ ตัวห่อนอย่างน้อย ปาดเมื่อคืนบ่ได้เป็นแบบนี้เด้
แมนแมน
เออ
มันไวขนาดนี้มือเดียวเลยมือเดียว
โอ้โห เลยโทรลาเจ้าภาพแล้วครับ
โทรละ
โทรหาเจ้าภาพแล้วว่าผมบ่มีเสียงตั้งผม มาหาหมอคลินิกอยู่ครับนี่วงสวัสดิ์นะครับมาบ้านเลยครูสมเพราะว่าเพิ่นสิได้ฉีดยาเสียง
ครับ
ครับแล้วก็ฉีดยาไข้น้ำครับคุณหมอก็รออยู่พอดีมาเฮามาเนี่ยขอบคุณสุรทุกวงมงใหญ่ครับ เสียงบ่มีเลย
นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือบอสโจบ่สำบายแล้วก็เสียงบ่มีเนาะอ่าส่งความห่วงใยครับไปหาบอสโจแล้วก็ขอให้บอสโจหายไวๆนะครับ ก็ได้คุยกับเสี่ยอาร์มครับว่า ประมาณวันที่สิบหกนี่มื้ออื่นนี่บอสก็สิขึ้นมากรุงเทพเนาะ มาสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ถ้าเบิ่งครับว่าบอสสิได้มาบ่ก็น่าสิมาครับเพราะว่าบอสเพิ่นบอกไว้แล้วเนาะก็ขอให้บอสหายเร็วๆนะครับผม ส่งความห่วงใยไปหาบอสอ่า แล้วก็นี่ครับพี่น้องครับ จังที่ผมได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับผมเมื่อวานไปครับกะ จากที่ สองสาม วันที่ผ่านมา ที่ผมกับเสี่ยอาร์มนะครับได้มาซอยวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็คือ นี่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคน คอมเมนต์เข้ามาทางเพจนะครับ ที่รูปภาพที่ผมถ่ายไปเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาหลายๆคอมเมนต์ หลายแห่งอ่านได้อ่านแล้วก็ดีใจเนาะก็มีแห่งใจก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อ่า บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาว่าอ่าเดี๋ยวมีซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ชื่นชมแอดมินอาร์มและทีมพวกคุณมีฝีมือระดับยอดเยี่ยมจงรักษามาตรฐานยึดมั่น กับองค์กรให้ดีที่สุด อ่านี่คอมเมนต์แรกมีหลายคอมเมนต์ครับผมบ่ได้แคปมาเนาะ อ่าคนนี้ก็คนแรกนี่ก็พี่บอลก็ ตบมือให้แอดมิน อ่าพี่หนุ่มก็ รูปสวยทุกรูป อ่า พี่หนุ่งหนิงก็สุดยอดแอดมินสุดยอดครับแอดมินภาพสวยมาก อ่าแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่ง อ่าสวยงามมากครับแอดมินเสี่ยอาร์มไทยรถแห่ภาพสวยคมชัด มากไลฟ์สดก็ชัดเจน อ่านี่นะครับก็คือ คอมเมนต์ที่อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามา ให้กำลังใจกันนะก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็จัง ที่หลายๆคนได้ฮู้เนาะครับช่วงนี้พวกผมได้มาซอยวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ กะ จุดประสงค์กับพี่น้องผมกับเสี่ยอาม่าก็อยากให้อยากมาซอย สาวน้อยลำเพลินโชว์ ให้ได้มีอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ว่าสิเป็น วิดีโอหรือว่าภาพนิ่ง ก็อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็อยากให้ศิลปินได้มีรูปเนาะได้มีรูปบางเที่ยก็บ่มีคนมาถ่ายจั่งซี้ก็ศิลปินบ่มีรูปโพสต์เนาะบางทีชุดแต่ละชุดเพิ่นก็แต่ละมื้อนี่เพิ่นอาจสิใส่ชุดบ่คือกันเด้พี่น้องก็อยากคันมีคนถ่ายรูปให้ก็น่าสิดีเนาะแล้วก็ผมกับเสี่ยอาร์มก็ได้มาตรงจุดนี้ก็ถือว่าดีใจครับที่ได้มาซอยตรงจุดนี้แล้วก็ผมเชื่อเลยครับพี่น้องก็น้อยคนที่ที่มาจากจุดพวกผมนี่นะพวกผมเขาเรียกว่าอะไรผมสิใช้คำบอกว่าจั่งใดก็คือจั่งที่หลายๆคนได้รู้ว่าตอนนี้ก็คือมันมีดราม่าอิหยังหลายๆอย่างเนาะผมกับเสี่ยอาร์มก็ได้มองข้ามตรงจุดนั้นถามว่าผมกับเสี่ยอาร์มนี่บ่มักอยู่แล้วบ่มักดราม่าบ่อยากให้เจ้าของมีดราม่าบ่อยากยุ่งเกี่ยวอิหยังกับดราม่าเพราะว่าพวกผมนี่คิดดีทำดีฮักองค์กรฮักบอสโจฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเราเออแล้วก็บ่อยากให้มันมีดราม่ากับพวกผมสองคนเนาะก็เลยแบบถามว่าผมมาอยู่จุดนี้ถามว่าย้านบ่ผมคิดว่าผมได้แต่ภาวนาว่าสำหรับผมนะครับผมได้แต่ภาวนาว่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาแล้วก็แยกแยะอยากให้รู้ถึงจุดประสงค์ของพวกผมผมก็คืออยากมาซอยวงสองอยากมาซอยสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือวงลูกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งมีผู้บริหารคนเดียวกันคือบอสโจนั่นแหละครับก็คือนี่คือประเด็นสำคัญครับผมที่ผมกับเสี่ยอามมาตรงจุดนี้ถามว่ามาหม้องนี้พวกผมได้อิหยังพวกผมบ่ได้อิหยังครับพวกผมได้เฮ็ดถามว่าได้เฮ็ดได้เงินบ่พวกผมไม่ได้เงินนะครับผมขอบอกตรงนี้เลยผมกับเสี่ยอามไม่ได้รับเงินจากบอสโจอยากมาช่วยด้วยความจริงใจนี่แหละครับผมบอกเลยว่าสำหรับมิตรภาพนี่พวกผมยกมาเป็นที่หนึ่งเรื่องเงินนี่เห็นเป็นที่หลังๆท้ายๆไปเลยอืมนั่นแหละครับแล้วก็มานี่ถามว่าก็ก็เต็มที่ครับพี่น้องก็คือเฮ็ดหน้าที่เต็มที่พวกผมเต็มที่กับเอ่อหน้าที่ทุกอย่างที่ที่ได้เฮ็ดทุกอย่างนะครับผมเต็มที่แล้วก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับผมก็ถามว่าก็มีคิดบ่ก็มีคิดแน่ครับก็มีคิดแต่ว่าก็ก็สิเฮ็ดหน้าที่หม้องนี้ให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องจั่งตอนนี้ก็เฮ็ดหน้าที่เป็นแอดมินแอดมินก็ต้องมีความเสมอภาค ทุกคนบ่ว่าสิผู้ใดนะครับผมศิลปินทุกคนพวกผมยินดีนำเสนอบ่ว่าสิเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอ กะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมติดตามผลงานแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจขอให้พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้เนาะบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมกะอ่างานมื้อนี้ครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับผมกะอยู่ที่พิกัดสระน้ำหนองกระดี่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับผมสอดแจ้งครับมื้อนี้ครับมาลอยกระทงนำกันพี่น้องมื้อนี้ก็มาลอยกระทงอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะมื้อนี้ก็น่าสิได้ลอยสองคนกับน้องชายครับผมเสี่ยอาร์มเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเที่ยหนึงก็สิมีอัปเดตทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมื้อนี้พี่น้องก็สิถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าผมก็สิเป็นคนถ่ายรูปเนาะมื้อนี้ก็อยู่ผมเหลือแค่เสี่ยอาร์มกับสองไอ้ผมอยู่กับเสี่ยอาร์มสองคนมื้อนี้อ่าลูกน้องไทยรถแห่ทีมงานก็มื้อนี้ก็ไปวงเนาะไปอ่าไปถ่ายงานของรถแห่เนาะไทยรถแห่เพราะว่ามาหลายมื้อแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมสองคนบัดนี้ก็มื้อนี้ก็คิดกันว่าว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเอาเซตไลฟ์สดลง แต่ว่าอาจสิแบบมุมอาจสิบ่เต็มร้อยเด้อเพราะว่ามันบ่มีคนคนมันบ่พอจังเสี่ยอาร์มบัดตอนนี้ก็เป็นคนสับ switcher ควบคุมเนาะควบคุมเอ่อภาพออกไปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ปกติมันก็ต้องมีจังก่อนหน้าเนี่ยจัง สองสาม มื้อที่ผ่านมาก็สิมีน้องคนหนึ่งปีเตอร์เนาะก็สิมีปีเตอร์เป็นคนคุมกล้องเล่นซูมก็คือถ่ายศิลปินให้พี่น้องเบิ่งถ่ายนักร้องให้พี่น้องเบิ่งสามารถตามแพนกล้องซ้ายขวาก็สิเห็นนักร้องตลอดแต่ว่ามื้อนี้กล้องอาจสิตั้งนิ่งๆเด้อครับพี่น้องครับคันคันมีไลฟ์สดเนาะก็อาจสิตั้งนิ่งๆก็ขอขอบอกพี่น้องไว้เนาะบางทีคือว่าบางคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะคอมเมนต์ว่าเอาไอ้คือบ่สับกล้องในจ้าเดี๋ยวด่าผมทัวร์ลงของผมอีกอันนี้ก็คือผมอ่าสิชี้แจงไว้ก่อนเนาะครับก็อยากอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะครับผมก็มุมกล้องอาจสิบ่เต็มร้อยเนาะเพราะว่าอยู่กันสองคนเสี่ยอาร์มก็สิคุม switcher ผมก็สิไปถ่ายรูปภาพนิ่งก็สิบ่มีคนคุมกล้องวิดีโออันนี้ผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนเนาะอ่าวันนี้เฮามาเบิ่งครับพี่น้องต่อไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับผมเล่นอยู่เทศบาลตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้ครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆไปหาหลายหลายๆเนาะแล้วก็ไปลอยกระทงนำกันครับผมอยู่ยโสธรเนาะโอ้เสียดายเสียดาย อยากไปอยู่ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดทางนี้ให้ดีที่สุดครับพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้องครับฝากวงครับผมไทยรถแห่มื้อนี้ คอนเสิร์ตไทยรถแห่ครับอยู่ที่อืมมีสองงานครับมื้อนี้ งานแรกครับวัด วัดรางบัว ภาษีเจริญกทมนะครับผมสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม อันนี้คืองานแรกงานที่สอง วัดอ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะครับผม สามไอ้ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเต็มวง งานแรกก็จะเป็นรับเชิญเนาะ โอเคครับพี่น้องครับก็ขอฝากพี่น้องไว้นำ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับพี่น้องครับนี่ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนทักเข้ามาเนาะ เอออยากได้เสื้อไทยรถแห่ว่าซั่น สามารถซื้อได้ทางใด นี่ครับพี่น้องทักไปในเพจ ไทยรถแห่อีสานมักลำครับก็สิมีสีดำกับสีขาว ใส่ก็สิมี S M L X L สาม เอ็กซ์ แอล นะครับผมมีขาวกับดำนะครับ เดี๋ยวผมสีเอารูปชัดๆให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นสีขาว อ่าแล้วก็นี่สีดำครับผมมีสองสีเนาะครับพี่น้อง กะผู้ใดมักสีใดก็สามารถทักเข้าไปในเพจ ไทยรถแห่อีสานมักล่ำครับผม นี่ เดี๋ยวบัดนี้ครับผม ผมกะสิ มีอีกเรื่องหนึ่งครับอ่ามาฝากพี่น้อง เนาะอันนี้คือเพจ Facebook ของผม อีสานเรคคอร์ดก่อนหน้านี้ก็ถ่ายพวกคอนเสิร์ตลงแล้วบัดนี้ผมบ่ค่อยมีเวลา ได้ไปถ่ายคอนเสิร์ตเนาะ บัดนี้ก็ผมก็สิเอาคลิปเนี่ยที่ผมลงช่องเสี่ย เอ็ม Jo2 นี่ มาลงช่องอีสเพจอีสานเรคคอร์ดนำบางทีก็อาจจะมีอัปเดตนู่นนี่นั่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนำด้วยครับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ